รถเก๋งผ่อน 7,000 ค่ะคุณพี่ขาคันนี้เป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ เส้นสายรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงคะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมเลยไปดูในคลิปเต็มนะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะ คุณพี่ขาวันนี้หนูมีรถยนต์ Altis 1.6G ผ่อนในเรทแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ จะพามาดูสภาพรถนะคะคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการด้วยนะคะ คุณพี่ขาสีบรอนซ์เงินด้วยค่ะ เลขไมล์คุณพี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ไมล์จะอยู่ที่ประมาณหลักแสนกลางๆเท่านั้นคุณพี่คะแต่สภาพนี่เครื่องยนต์ใหม่กริบเลยตัวถังนี่ไม่มีรอยบุบลักยิ้มหรือริ้วรอยทำสีแน่นอนนะคะ นี่ค่ะคุณพี่คะคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2018 ค่ะคุณพี่ ราคาตั้งขายหน้าร้านอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะ แถมผ่อนเบาๆเดือนละ 7,000 อีกต่างหากคุณพี่ ได้รถใช้งานผ่อนถูกๆกันไปเลย เครดิตดีจัดไปฟรีดาวน์ได้อีกนะคะคุณพี่ ให้ดูในส่วนตรงนี้คุณพี่ขาเขาเรียกกันว่ากระจังหน้าแมวนะคะคันนี้นะคะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบฮาโลเจนค่ะคุณพี่ขาดีไซน์สวยๆเลยนะคะกรอบไฟไม่มีริ้วรอยแตกเลยนะคะ กระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะคะ ริ้วรอยก็ไม่มีค่ะพี่ค่ะรอยหินดีก็ไม่มีเลยนะคะ สภาพสวยมาก มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ แถมคันนี้นะคะ ได้ล้อแม็กนะคะสี two-tone จากโรงงานเลยค่ะ ตัวน็อตนะคะ ด้านข้างล้อนะคะคุณพี่ขาอยู่ครบทุกตัวเลยค่ะคุณพี่แม็กไม่มีรอยถลอกเลยเห็นไหมคะ สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวโช้คด้านในคุณพี่คะโช้คเดิมๆนะคะ จุดแต้ม QC จากโรงงานยังอยู่เลยนะคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนโช้คมาแน่นอนคุณพี่คะซุ้มล้อนี่พ่นเคลือบกันสนิมให้เรียบร้อยนะคะ แถมได้ตัวนี้มาอีกนะคะ หูกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ หรือว่าคุณพี่อยากจะได้คิ้วกันสาดนะสำหรับคันนี้นะ ผ่อน 7,000 เดี๋ยวกางเต็นท์แถมคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะคุณพี่คะนี่ค่ะ ให้ดูเหลี่ยมสันของตัวรถค่ะ คุณพี่รอยบุบรอยทำสีไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวแวะตรงข้างประตูกันนิดนึงนะคะ ด้านข้างประตูคุณพี่ก่อนที่จะเช็ครถมือสองคุณพี่ต้องดูตัวน็อตทุกตัวนะคะ ประตูนะคะ ไม่มีตัวน็อตไม่มีการขันไขหรือขยับใด ๆนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะคุณพี่คะเห็นไหมคะ ทุกจุดทุกมุมเลย ขอด้านหลังตรงนี้นิดนึงนะคะ คุณพี่เห็นไหมคะ ตัวน็อตเดิมๆจากโรงงานค่ะ คุณพี่สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สภาพสวยนะ เหมือนคุณพี่ได้มาชมรถตัวจริงนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์เลยค่ะคุณพี่ เดี๋ยวหนูพามาดูในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายของเขาเนี่ยค่ะ เป็นแบบ LED ค่ะคุณพี่คะเส้นสายแบบ3สีแบบนี้เลยยาวๆเชื่อมต่อกันเลยนะคะคุณพี่คะแล้วก็เป็นโครเมียมด้านหลังนะ ดีไซน์หรูหรามากนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถึง 2 จุดด้วยกันคุณพี่เซ็นเซอร์ถอยหลังเรามีมาให้แล้วติดตั้งให้จากโรงงานนะคะอ่ะดูด้านท้ายกันสักนิดนึงนะคะ คุณพี่ขาโอ้โห ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายคุณพี่ขาใส่ของได้เยอะแยะเลยนะคะ แล้วสภาพใหม่กริบเลย ไม่มีรอยเลอะเทอะไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ คุณพี่ เดี๋ยวกางเต็นท์ให้ดูตรงนี้นะคะ ในส่วนของยางอะไหล่ค่ะคุณพี่ค่ะ คันนี้ไม่มีการไปเปลี่ยนยางอะไหล่มาแน่นอนคุณพี่ค่ะ จุดแต้ม QC เดิมๆจากโรงงาน มีแม่ลงแม่แรงคืออุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินมีมาให้ครบเลยนะคะ ข้างในค่ะซีลทานมะพร้าวนะคะ ยังอยู่นะคะ อันนี้เดิมๆจากโรงงานการผลิตเลยนะคะ จุดแต้มเม็ดอาร์ตจากโรงงานค่ะคุณพี่ค่ะยังอยู่เลยนะคะ คันนี้ไม่มีชนหนักด้านท้ายมาแน่นอนนะคะ ไม่มีรอยทำสีเห็นพี่คุณพี่เห็นไหมคะ หนูให้ดูนะคะ โครงสร้างด้านซ้ายมือของกางเต็นท์นะคะ ตัวน็อตนะคะ อยู่ครบทุกตัวนะคะ สีไม่มีรอยทำคุณพี่ค่ะ เหลี่ยมสันคมกริบทุกตัวเลยค่ะคุณพี่นะคันนี้สภาพสวยมาก ซีลยางปิดท้ายด้านหลังค่ะ ใช้งานได้ปกติไม่มีหลุดล่อนนะคะ เห็นไหมคะ ตัวน็อตเดิมๆอยู่ครบทุกตัวเลยนะคะคุณพี่ อันนี้ทางฝั่งขวามือนะคะ รอยสนงสนิมไม่มีเลยคุณพี่สภาพน่าใช้งานจริง ๆนะคะ เห็นไหมคะ สวยๆ อันนี้ตรงรางน้ำซีลยางนี่พี่ค่ะ ยังยึดติดแน่นนะคะ ไม่มีหลุดล่อนเลยนะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของด้านฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ตรงโครงสร้างตัวถังด้านข้างฝั่งนี้คุณพี่เห็นไหม สีบรอนซ์เงินสม่ำเสมอเท่ากัน สีไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ ไม่มีการทำสีนะคันนี้สวยๆเลยนะคะ คุณพี่ให้ดูประตูด้านหลังตรงนี้ค่ะ คุณพี่ เหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ อยู่ครบทุกตัวนะคะ จุดแต้ม QC จากโรงงานก็ยังอยู่นะคะ ด้านฝั่งขวามือกางเต็นท์คันนี้ก็ไม่มีรอยชนหนักนะคุณพี่ ให้ดูภายในตัวรถคุณพี่ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำคุณพี่เห็นไหม ภายในตัวรถมิติดูกว้างขวางแล้วสว่างมากขึ้นนะคะ คันนี้มีที่ชาร์จตรงกลางมาให้ด้วยนะคะ คุณพี่เห็นไหมคะ ที่ชาร์จตรงกลางนี่ค่ะ นะพร้อมใช้มากนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของที่นั่งคนขับด้านในนะคะ ที่นั่งคนขับด้านในตรงประตูตรงนี้เห็นไหมคะพี่ขาเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ อยู่คงเดิมไม่มีรอยขันไขหรือขยับนะคะ ประตูตรงนี้ นะคะ สภาพไม่มีการถอดหรือเปลี่ยนแน่นอนนะคะ พี่ขารถคันนี้ตรวจสอบรถโดนใจมากว่า 274 จุดแล้วนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูภายในตัวรถด้านในกันนะ นี่คุณพี่ขา การใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ หน้าจอมัลติมีเดียตรงนี้นะคะ ก็สามารถ FM AM ได้นะคะบลูทูธได้แล้วก็เสียบCD ได้นะคะ ถ้าฟังเพลงยุคเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟัง MP3 ได้อีกต่างหาก ตรงนี้เป็นที่เสียบ AUX นะคะ USB นะคะ เล่นได้นะคะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะคะ แอร์นะคะของ Altis บอกเลยว่าเย็นฉ่ำถึงใจแน่นอน ก่อนออกรถไปนะคะกางเต็นท์ตรวจสอบให้นะคะ เปลี่ยนไส้กรองแอร์ให้อีกต่างหากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ชาร์จค่ะคุณพี่คะรับกำลังไฟได้ถึง 120 วัตต์ด้วยกันนะคะ นี่สวยๆเลย ระบบเกียร์ของเขานะคะ เกียร์ของ Altis แทบจะทุกคันในปี 2018 จะเป็นเกียร์ระบบ CVT นะคะ คุณพี่คะขับสนุกขับมันแน่นอนนะคะ ขับได้ถึง 2 โหมดเลย ออโต้ก็ได้ manual ก็ได้ อันนี้เอาไว้เล่นรอบเครื่องเอานะคะ ขับมันๆแน่นอนเลยค่ะพี่ พวงมาลัย multifunction 3 ก้านดีไซน์สปอร์ตนะคะ มี multifunction ในการเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เปลี่ยนโหมดได้อะไรอีกนะคะ หน้าจอหน้าปัดตรงกลาง อันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์นะคุณพี่ และใน rate ราคาแค่ 399,000 ผ่อน 7,000 นะคะ ถือว่าคุ้มๆเลยค่ะ รายได้ 15,000 ก็สามารถจัดคันนี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมในส่วนของเครื่องยนต์ด้านในนะคะ คุณพี่ขาว่าเครื่องยนต์จะใหม่กริบเหมือนสภาพตัวรถไหมไปดูกันเลยนะคะ นะมาในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะ คุณพี่ขา เห็นไหมคะ เครื่องยนต์ 1.6G นะคะ ตัวนี้เป็น Duo VVTi ด้วยสภาพเครื่องยนต์ใหม่กริบเลยค่ะคุณพี่คะไม่มีรอยคราบน้ำมันหรือรอยสนิมเลยเห็นไหมคะ นี่ใหม่ใหม่มากนะ รถคันนี้นะคะ เข้าศูนย์ตรวจเช็คมาโดยตลอดเช็คประวัติที่มาได้เลยนะคะ จุดแต้ม QC จากโรงงานนะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ อยู่ครบทุกตัวนะคะ ตามตำแหน่งไม่มีรอยขันไขหรือขยับนะคะคุณพี่คะโครงสร้างเดิมๆเลยค่ะ รอยผลิตเม็ดอาร์ตนี่ยังอยู่นะคะ ไม่มีรอยการทำสีสีย่นไม่มีนะคะคุณพี่มาในส่วนของทางซ้ายมือของกางเต็นท์นะคะ ตัวน็อตนะคะเหลี่ยมสันคมกริบทุกตัวเลยค่ะ ชิ้นส่วนอุปกรณ์เดิมๆนะคะ คุณพี่ เห็นไหมคะ ชิ้นส่วนอุปกรณ์เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะคุณพี่คะสภาพใหม่กริบนะคะคุณพี่เห็นไหมคะ นี่เขาก็บอกตามตำแหน่งของเขาเลยอุปกรณ์ชิ้นนี้ชิ้นนี้ สีนี้สีสม่ำเสมอเท่ากันนะ ตัวน็อตทางฝั่งขวามือของกางเต็นท์นะคะ คุณพี่สีเดียวกับตัวรถนะคะ เหลี่ยมเหมือนเดิมไม่มีรอยขันไขหรือขยับนะคะ คุณพี่คะสวยๆเลยนะคะ โครงสร้างฝากระโปรงนะคะ ป้ายมอกยังติดตั้งอยู่เลยค่ะคุณพี่ ถ้าเปลี่ยนมาคุณพี่อาจจะไม่ได้ตรงนี้ด้วยซ้ำนะ ซีลยางตรงนี้ใช้งานได้ปกติค่ะนี่จริงให้ดูเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ สวยๆเลยนะคะคุณพี่ให้ดูนะคะ แผงกันความร้อนค่ะคุณพี่ไม่มีรอยถลอกหรือรอยเลอะเทอะอะไรนะคะคงสภาพไม่มีรอยบิดเบี้ยวค่ะคุณพี่คะเห็นไหมคะโครงสร้างด้านหน้าการันตีไม่มีชนหนักด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2018 ราคาตั้งขายที่ 399,000 ผ่อนเดือนละ 7,000 นะคะ รายได้ 15,000 สามารถจัด Altis ได้แล้วสำหรับคันนี้นะคะคุณพี่คะ ถ้าสนใจอยากมาชมรถตัวจริงมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพค่ะสำหรับวันนี้คุณพี่คะ อันนี้กางเต็นท์ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้นะคะ โทรมาได้ add ไลน์ก็ได้นะคะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้กางเต็นท์ด้วยนะคะ มีรถเข้าใหม่มาอัปเดตให้กันในทุกๆวันเลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะกางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ